และนี่คือต้มเล้งสุดแซ่บสูตรของคุณแม่ฉันเองค่ะ ใครที่ทานหมดก่อนจะเป็นผู้ชนะและได้รับเงินรางวัลไป
ยังไงฉันก็ต้องเป็นคนชนะ
ใครบอก ฉันต่างหากล่ะ ฉันต้องเป็นคนที่กินหมดคนแรกเท่านั้น
ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
รสชาติอร่อยเหมือนตอนที่เรากินตอนเด็กๆเลย ถ้ามีบะหมี่แห้งก็คงดีสินะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกหมู หรือว่ารสชาติไม่ถูกปาก
ไม่ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ แต่ฉันแค่คิดว่าถ้ากินกับบะหมี่แห้งด้วย มันคงจะอร่อยมาก
บ้าหรือเปล่า คนอะไรกินต้มเล้งกับบะหมี่
นั่นน่ะสิ คิดจะอวดเก่งว่าตัวเองกินได้เยอะกว่าละสิ กินเล้งตรงหน้าให้หมดก่อน ค่อยมาอวดดี
ฉันมีบะหมี่แห้งค่ะ คุณลูกหมูอยากได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ฉันขอ ขอบคุณค่ะ
ตัดกำลังตัวเองชัดๆ แค่เล้งก็เยอะพออยู่แล้ว จะกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าไม่หมดก็อย่ามาโวยแล้วกันนะ เพราะเธอเป็นคนเลือกเอง
อืม
ทำยังไงดี ขืนเป็นแบบนี้มีหวังกินหมดก่อนเราแน่
มีทั้งเล้งทั้งบะหมี่ ทำไมมันยังกินเร็วกว่าฉันอีก ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมเสียแชมป์แล้วก็เสียหน้าเด็ดขาด
อุ๊ย ขวดน้ำฉันหล่นใกล้ๆเธอน่ะ ช่วยเก็บให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิ
พอแล้ว
อ่ะขวดน้ำเธอ
ขอบใจมากนะ เธอนี่มีน้ำใจนักกีฬาจัง ขนาดแข่งกันยังมาช่วยฉันได้อีก
เรื่องแค่นี้เองไม่ต้องขอบใจก็ได้ เฮ้ย ทำไมมันเยอะขึ้นล่ะ
หมดแล้วค่ะ
หยุดการแข่งขันได้ค่ะ
ทำไมต้องมากินหมดพร้อมฉันด้วยเนี่ย
เธอนั่นแหละที่กินหมดพร้อมฉัน อีกนิดเดียว ฉันก็จะชนะขาดลอยอยู่แล้ว
เธอไม่เหมาะกับการเป็นผู้ชนะหรอก ที่กินหมดพร้อมฉันก็เพราะฟุกนี่แหละ แข่งกันอีกรอบ ฉันชนะแน่นอน
งั้นลองอีกรอบไหมล่ะ จะได้รู้กันไปเลย
อยากลองก็ลองคนเดียวสิ
นึกว่าจะแน่
กินหมดพร้อมกันแบบนี้ แล้วคุณเนื้อทองจะให้รางวัลยังไงเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันมีคนที่เลือกไว้แล้ว
เห็นไหม คุณเนื้อทองเขายังรู้เลยว่าใครเหมาะที่จะเป็นผู้ชนะ
ใช่ คุณเนื้อทองเขารู้ เพราะคนคนนั้น คือฉันไงล่ะ
และผู้ชนะ ที่จะได้รับเงินรางวัลคือ คือ คุณลูกหมูค่ะ
ฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ยังไงคะ พวกฉันกินหมดก่อน แต่คุณเนื้อทองไปตัดสินที่ไอ้นั่นชนะ แบบนี้ไม่แฟร์กับพวกฉันนะคะ
ไม่แฟร์หรอคะ แล้วการที่พวกคุณแกล้งคุณลูกหมูแบบนั้น มันแฟร์แล้วหรอคะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เลขาฉันเขารายงานฉันหมดแล้ว พวกคุณภูมิใจกับชัยชนะที่ได้มาจากการโกงจริงๆหรอคะ ไม่รู้สึกผิดกันบ้างเลยเหรอ ว่าที่ทำอยู่น่ะ มันเป็นวิธีที่สิ้นคิดมาก
ฉันขอโทษนะคะคุณเนื้อทอง ฉันไม่รู้ค่ะ ว่าคุณจะรู้เรื่องอยู่แล้ว
ฉันก็ด้วยค่ะ
ถ้าจะแพ้ก็ขอให้แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีเถอะค่ะ จะได้รู้ว่าตัวเองทำพลาดตรงไหน ถ้ามีการแข่งขันครั้งหน้า พวกคุณจะได้นำไปปรับใช้ได้ถูก แต่พอพวกคุณทำแบบนี้ ฉันก็ไม่แน่ใจ ว่าจะมีใครอยากให้พวกคุณเข้าร่วมการแข่งขันหรือเปล่า
ฉันขอโทษค่ะ คุณเนื้อทองช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับได้ไหมคะ ฉันไม่อยากโดนแบนจากการแข่งขันรายการอื่นนะคะ
คุณน่าจะของมากไปนะคะ ถ้าคิดจะทำแล้ว คุณก็น่าจะรู้ผลของการกระทำตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอ ว่ามันต้องแลกมากับอะไร หรือว่าพวกคุณคิดแค่ผลลัพธ์ที่ทำสำเร็จเท่านั้น
ฉันรู้สึกผิดจริงๆนะคะ พอเจอเรื่องวันนี้แล้ว ฉันก็ไม่กล้าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกแล้วล่ะค่ะ
ฉันขอมอบเงินรางวัลของผู้ชนะให้คุณลูกหมูนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ได้เงินรางวัลแถมยังไปแข่งที่อื่นต่อไม่ได้อีก
เสียดายอ่ะเงินรางวัลตั้งเยอะเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอ่ะ
เออ ฉันยังมีเรื่องติดใจอยู่อย่างหนึ่งอยากจะถามคุณลูกหมูหน่อยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ฉันอยากรู้ว่า แม่คุณลูกหมูชื่ออะไรเหรอคะ
แม่ฉันชื่อประยูนศรีค่ะ
พี่จริงๆด้วย
อะไรคะคุณเนื้อทอง
แม่ฉันบอกว่าฉันมีพี่สาวที่ชอบกินต้มเล้งฝีมือแม่มากที่สำคัญต้องกินกับบะหมี่แห้งด้วย แต่พอพ่อแม่แยกทางกันพี่ก็เลยต้องไปอยู่กับพ่อ ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้
นี่เราเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกจะกลมขนาดนี้
หนูขอกอดพี่สาวของหนูหน่อยได้ไหมคะ
นี่แหละนะ อย่าคิดว่าการโกงจะทำให้เราได้ชัยชนะแค่เพียงอย่างเดียว เพราะถ้าเมื่อมีคนรับรู้ถึงความผิดที่คุณทำ มันจะยิ่งทำให้ชีวิตคุณย่ำแย่มากกว่าเดิม
พร้อมนะครับคุณบีม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ คุณหยกเชิญครับ
ค่ะ
เชิญคุณวาต่อเลยครับ
ค่ะ
รอบนี้คุณวาไม่ผ่านนะครับ
ว้า แย่จัง รอบแรกยังไม่ผ่านเลย รอบต่อไปจะผ่านไหมเนี่ย
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบรอบที่สองกันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าคุณบีมพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ รอบนี้คุณบีมไม่ผ่านนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแบ๊ก ฉันขอลองอีกสักครั้งก่อนได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณบีไม่ผ่านนะครับ เชิญคุณหยกครับ คุณหยกก็ไม่ผ่านนะครับ เชิญคุณวาเลยครับ รอบนี้มีคุณวาผ่านแค่คนเดียวนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เน่ ทำหน้าละลื่นดีใจออกนอกหน้าเกินไปเปล่า ตอนนี้คะแนนเธอกับฉันมันก็เท่ากันนั่นแหละ
ใช่ อย่าเพิ่งได้ใจหลังจากนี้แหละของจริง
นี่คือเครื่องเพชรที่ผมนำมาให้พวกคุณลองใส่ในวันนี้ เชิญคุณบีมออกมารับเครื่องเพชรก่อนได้เลยครับ
ค่ะ
นี่ครับคุณบีม
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปคุณหยกครับ
ค่ะ
นี่ของคุณหยกนะครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ รับไปสิครับ ส่วนเครื่องเพชรชิ้นสุดท้ายนี้เป็นเครื่องเพชรที่มีราคาแพงที่สุด มีเพียงไม่กี่ชิ้นบนโลกเท่านั้น และมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาท
พันล้าน
ใช่ครับ
เอ๊ะ เพชรฉันก็ได้แล้ว คนนี้ก็ได้แล้ว แสดงว่าเครื่องเพชรนั่นก็ต้องเป็นของ
คุณวาครับ
คะ
คุณวาจะต้องเป็นคนใส่เครื่องเพชรชุดนี้นะครับ
ฉันเหรอคะ
คุณนั่นแหละครับ เชิญมารับเครื่องเพชรได้เลยครับ
ค่ะ
หุ่นพวกเราดีขนาดนี้แต่ให้ยายนั่นใส่เครื่องเพชรที่แพงที่สุดได้ยังไงใช้เกณฑ์อะไรวัดก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิคะแนนมันก็เท่าพวกเราแท้ๆ
นี่ ดูเพชรของมันสิ
หืม เพชรมันราคาแพงกว่า รอบต่อไปมันต้องเด่นกว่าเราแน่ๆเลยอ่ะ
ก็ใช่นะสิ รอบสุดท้ายถ้ามันชนะอีก เรียกว่าพวกเราแพ้ราบคาบได้เลย
ไม่เอานะฉันไม่ยอมหรอก จะปล่อยให้มันชนะไม่ได้
งั้นเราก็ต้องหาทางกำจัดมันแล้วแหละ
แล้วทำไมคุณวายยังไม่มาล่ะครับ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว เอ้าคุณวา พูดถึงก็มาพอดีเลย แล้วทำไมคุณถึงไม่ใส่สร้อยเพชรล่ะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ คือว่า สร้อยเพชรหายไปนะคะ
ฮะสร้อยเพชรหาย
มันจะหายได้ยังไงวะ ก็เธอถืออยู่คนเดียว
ใช่ ทำไมไม่รักษาไว้ให้ดีๆ คุณแบ็คเขาอุตส่าห์ไว้ใจเธอให้ใส่เครื่องเพชรที่ราคาแพงที่สุด
ฉันเก็บไว้ดีที่สุดแล้ว ฉันเข้าไปแต่งตัวในห้องน้ำ พอออกมา มันก็หายไปแล้ว
พออ้าง เครื่องเพชรมันไม่มีขานะ ถึงจะได้เดินไปไหนมาไหนได้ เธอคงจะโกหกเพราะไม่อยากรับผิดชอบใช่ไหมล่ะ
คุณแบ็คคะ เรื่องร้ายแรงขนาดนี้ต้องเรียกค่าเสียหายแล้วค่ะ
ฉันขอเวลาหายสักรอบได้ไหมคะ เงินมากขนาดนั้น ฉันไม่มีจ่ายหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไว้ไปคุยกันที่สอนอผมเรียกตำรวจแล้ว
ขออนุญาตครับ
จับตัวไปได้เลยครับคุณตำรวจ
ครับ
คุณตำรวจมาจับฉันทำไมคะ
ใช่ค่ะนู่นค่ะคุณตำรวจคนนั้นค่ะที่ทำผิด
ไม่ผิดหรอกครับ คุณตำรวจเขาจับถูกคนแล้ว
จะไม่ผิดได้ยังไงคะ คนที่ทำเครื่องเพชรหายไม่ใช่บีมนะคะ
พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด แบบนี้พวกเราไม่ยอมนะคะ
ไม่ผิดหรอครับ แล้วนี่คืออะไร
นี่คุณแบ็ครู้เหรอคะ
รู้สิครับ ผมเห็นทุกอย่างที่พวกคุณทำคิดว่าใส่ร้ายคุณวา แล้วพวกคุณจะได้รับเลือกเหรอครับ
คุณแม่คะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันจะคืนเครื่องเพชรให้ แต่อย่าจับฉันเข้าคุกเลยนะคะ
ฉันด้วยค่ะ ฉันแค่อยากตัดคู่แข่ง คิดว่าถ้าชนะเราจะเอามาคืน ให้อภัยฉันเถอะนะคะ
ไม่ครับ ไปเคลียร์กันที่สอนอแล้วก็เตรียมเงินจ่ายค่าเสียหายไว้ได้เลย
เชิญครับ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคุณแม่คะฟังฉันก่อนค่ะเฮ้ยคุณตำรวจคะไปฉันก่อนนะคะฉันไม่ได้ทำค่ะ
คุณแบ๊คคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยหาหลักฐานให้ ก่อนที่จะเชื่อคำพูดของสองคนนั้น
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องที่ผมต้องทำอยู่แล้ว คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอก แล้วอีกอย่าง ผมอยากให้คุณได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องเพชรของผมด้วย
ขอบคุณมากค่ะคุณแบ๊ค
ไม่เป็นไรครับ
นี่แหละนะ แย่กว่าการโยนความผิดให้ผู้อื่น คือการสร้างความผิดให้ผู้อื่น ถ้าความผิดที่ก่อมาถึงตัวอย่าโทษใคร แต่ให้โทษตัวคุณเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน